เมื่อกี้เราซิ่งกันมาแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
ฟูริครับผมถือท้ายสั้น Futuris Moto
เท่าไหร่คะวันนี้ที่จะโดนไป
ก็มาจำไป500วันนี้มาจ่ายอีก12,000
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเอง
ใช่
อันนี้คืออะไรคะ
ท้ายสั้นครับ ของบริษัทมีแค่คนเดียวทำเอง
เราก็จะมีท้ายสั้นแล้วแล้วทะเบียนล่ะจะอยู่ไหน
นี่
อ๋อ ทุกคนเรากำลังจะเปลี่ยนท้ายสั้นกันแล้วใช่ไหมเบฟ
ใช
อันนี้ก็คือท้ายที่มาจากโรงงานกับ
่
S พันมันยาว
แล้วมันก็ไปอยู่ตรงนี้ไม่ชอบ ใช้ T25 นะครับในการไข นี่ลองผิดลองถูกกันเลยนะเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเปลี่ยนยังไง
เราจะทำได้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ ทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปให้ฟูริใส่ให้
ทำไมดูเครียดจัง เขาใช้สมาธินะคะ เราเจอปัญหาอะไร
เดี๋ยวเราต้องตัด cable tie ออกแล้วก็ดึงปลั๊กไฟเลี้ยวออกมา แล้วก็ปลั๊กสองข้างต้องตัดทิ้ง
Cable tie คืออะไรอ่ะ
cable tie ก็ ที่เอาไว้ล็อกเธอเอาไม่ใช่ เนี่ยก็อันปลั๊กเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไขถอดท้ายเธอจับข้างล่าง
เราหลุดแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว อันนี้ก็คือ ท้ายอันเก่า แล้วมันก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน เราจะได้ใส่ท้ายใหม่แล้ว
นี่นะครับเราก็กำลังจะใส่ท้ายแล้วนะ เรียบร้อย
โอ้น็อตหายครับตอนนี้น็อตหาย
เรียบร้อย
โอ้น็อตหายครับตอนนี้น็อตหาย
หายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วตอนนี้คินเขาก็ได้ทำน็อต ตัวสำคัญหล่นลงไป
ครับ ช่างคินบรรยนต์ทำน็อตหายครับณเวลานี้
มีไหมแล้ว
ชิบหายแล้วครับณเวลานี้
กลัวได้รื้อทั้งคันนะ
ก็ เสียบปลั๊กได้แล้ว
อันนี้เหรอ
ใช่ยัดเข้าไป
โอ้ เข้าไปแล้ว อันนี้คือไฟ ท้ายสั้นที่ไอเลือกใช่ไหม
ใช่อันนี้เธอเลือก มีอันที่ถูกกว่าไม่เลือกเลือกอันแพงนะ
เย้สวยมากเลย เข้าไหม
ก็
นี้นะคะก็คืออะไร
แผ่นรองยึดน็อต
เออมันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้ว
เสร็จแล้วนะครับออน